สวัสดีครับ เอ ฟอร์ดหาดใหญ่ครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ Ford พี วี เค Motor นะครับ สาขาหาดใหญ่ในควนลัง และวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะฮะ เพราะว่า เอ ได้อยู่กับเจ้า FORD Ranger XL Street ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ปรับโฉม Minor Change มานะฮะ และวันนี้จะพามาดูนะครับว่า FORD Ranger XL Street ตัวนี้นะครับที่ปรับเป็น Minor Change มีความต่างจากตัวเดิมยังไง สำหรับด้านหน้านะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือตัวกระจังหน้านะฮะที่มีการปรับใหม่ทั้งชิ้นนะครับซึ่งกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นโลโก้อักษร Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ขนาดใหญ่นะครับก็คือเป็นลักษณะเดียวกับตัวกระจังหน้าของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะฮะซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพี่ตัวท็อปของเขานั่นเองนะฮะในส่วนของตัวรูปแบบของกระจังหน้านะครับจะเป็นเฉดสีประมาณสีเทานะฮะเทาเข้มนะครับหรือเราจะเรียกว่าสีกาไฟก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อมาครับ รูปแบบหรือว่าลวดลายของตัวสติกเกอร์นะครับตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ XL Street เหมือนเดิมนั่นก็คือการเล่นเฉดสีนะครับในส่วนของบริเวณขอบของตัวสติกเกอร์จะเป็นสีแดงแล้วก็แถบตรงกลางจะเป็นสีขาวนะครับก็จะมีที่ฝากระโปรงนะครับหลังคาแล้วก็ฝากระบะท้ายนะครับแต่จะพามาดูไฮไลท์ของเรานั่นก็คือ ตัวสเกิร์ตนะครับตัวสเกิร์ตตัวนี้นะครับหรือว่า FORD Ranger XL Street ตัวนี้นะครับ มีจุดเด่นหลักๆเลยก็คือตัวสเกิร์ตเนี่ยติดตั้งมาให้ทั้งรอบคันนะครับรูปแบบของตัวสเกิร์ตนะครับนั่นก็คือการสวมเพิ่มเข้าไปนะฮะจากตัวกันชนเนี่ยนะครับของเดิมจะมีแค่เฉพาะตัวกันชนเราจะมีการประกบตัวสเกิร์ตเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็ได้มีการเล่นเฉดสีนะครับของตัวสเกิร์ตนะครับมาถึงสามสีด้วยกันนั่นก็คือเล่นเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือตัวสีน้ำเงินนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดดำนะฮะ ตัดดำแล้วก็บริเวณกาบของตัวด้านใต้เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์นะฮะ ต่อมาด้านข้างของตัวรถนะฮะที่ได้ทำการปรับใหม่นะครับนั่นก็คือลวดลายสติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันแต่ตัวนี้ได้มีการเล่นนะครับลวดลายสติกเกอร์เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีสติกเกอร์ขนาดใหญ่นะครับเป็นส่วนเว้านะฮะตัดมานะครับจนถึงประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำการปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ ตัวด้านล่างครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตนะฮะเหมือนกับที่ผมบอกว่าได้ทำการติดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้นะครับสำหรับตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับเล่นเป็นสองเฉดสีนะครับก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นสีดำนะฮะตัวสีดำนี้ก็คือเป็นประมาณสีดำด้านนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวฝากระบะท้ายนะครับลวดลายสติกเกอร์ยังคงเดิมนะครับก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับกับที่ เดินมาตั้งแต่ตัวฝากระโปรงหลังคาแล้วก็ตัวฝากระบะท้ายตัวนี้นะครับแต่ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีตัวสปอยเลอร์นะฮะที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน แล้วก็ต่อมาครับเรามาดูกันตัวส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเล่นเป็นสองเฉดสีนั่นก็คือตัวสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นสีดำนะครับตัวล้อแม็กนะครับยังคงลายเดิมนะครับจากกับของตัว FORD Ranger XL Street ตัวเดิมนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กนะครับอลลอยสีดำเงานะครับมาพร้อมกับยางดันลอปนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับเหมือนเดิมก็สำหรับภายในนะครับของตัว FORD Ranger XL Street Minor Change ตัวนี้นะฮะยังคงเดิมนะครับเป็นรูปแบบเดียวกันกับของตัวก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับสเปคของตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์ยังเป็นของเดิมนั่นก็คือเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรายละเอียดข้อมูลของตัว FORD Ranger นะครับทุกรุ่นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ A นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ นะครับ A ก็ยินดีบริการให้ข้อมูลนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไป A จะมานำเสนอข้อมูลของตัวรถแบบไหนดีๆนะครับเดี๋ยวเราพบกันครับสวัสดีครับ